17 พฤศจิกา65หน้าหนาวแนวได้สามฤดูเอาโลด ฮ้อนฝนหนาว โอ้ย ถึงฤดูกาลสิเปลี่ยนไป สภาพอากาศสิเป็นจังใด แต่สถานะใจเฮาให้มันคือเก่าเด้อล่านางเอ้ยณฉะเชิงเทรา ขณะนี้เวลา 15:53 นาที ฝนตก ฟ้าถล่มแผ่นดินทลายก็ขอให้นางยามาไล่หายไปจากหักอายเด้อฟังลองไปพร้อมก่อนฟังลองไปพร้อมก่อน ปู่จานพาวาบ่ฝังน้ำไผดอกเด้อ ตายก้อนโลดแม่นอายตายก้อนกะบ่ต้องมาฝังน้ำอายขอให้น้องลา ถ้าเฮ็ดบุญนะเด้ออายบาปหลายจัดไปเยเสียฮ่าฮ่า